นะพี่แนะนำอย่างนี้นะเพราะถ้าคุยกันตรงนี้สองคนนะอาจจะจบหรือไม่จบลงตัวหรือไม่ลงตัวพี่ไม่รู้
ครับ
ทิ้งเอกสารไปที่สภ.หนองลีเพราะมันเขตพื้นที่ตรงนี้โอ
อืม
ไอไอไอ
เคไหม
ต้องไปคุยที่โรงพักถึงจะ
ไอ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 ตัว
โอเคถูกต้องไหม
รู้เรื่อง ค่ะ
ไอเดี๋ยว
ต่างคนต่างหอบเอกสารขึ้นฟังพี่ดิพี่อธิบายให้จบเพราะตรงนี้เราคุยด้วยวาจาบางทีมันไม่จบให้กรรมการคือพนักงานสอบสวนว่ากันตามหลักฐานโอเคไหม
เดี๋ยวครับ โอเคครับ หลักฐานผมมีแค่นี้แต่ตัวตัวนั้นนะคือเมื่อวานเขามา
ก็ น้องก็ไปไล่เอามีหลักฐานอะไรก็ไปว่ากันรวบรวมให้พนักงานสอบสวนว่ากัน
ครับครับสารวัตรครับโทรหาผมหน่อย
นะโอเคดีไหมล่ะดีกว่ามานั่งถกเถียงกันตรงนี้ลงตัวไม่ลงตัว
ยัง ยังไม่จบครับ
พี่เป็นกลางพี่อธิบายได้อย่างนี้
ไม่ใช่คือคือสารวัตรถ้าถ้าเอ้ยดาบครับถ้าอย่างเงี้ยคือผมอ่ะคืออย่างเงี้ยเมื่อวานน้าเขาก็เห็นว่าผมมาผมก็ไม่ได้อะไรเลย
อยู่อยู่ครับ เดี๋ยวน้องเขาก็มีอะไรมาเขาบอกระหว่างผู้กำกับ
พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
แต่ผมก็เลยมานั่งปรับทุกข์ทำไมนาเล็กไม่ทำอะไรเรียบร้อยนาเล็กไปจะเป็นเหยื่อเขาทำไมผมยังพูด
น้องเขาจะเอาผู้กำกับคน
ก็เขาพลาดไงเขาพลาดตรงที่มา
อย่างนี้เลย เออผมก็บอกเนี่ยผมก็อึดอัดใจที่ผมมาแต่ถ้าผมไม่มา
ผู้กำกับหนองปลือ
ก็เข้าใจ
เราใหญ่กว่าเรา
ผมก็เป็นมนุษย์เงินเดือนถูกไหมครับเป็นอันนี้ขึ้นมา
เข้าใจ เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
ผมจะมานั่งเนี่ยผมก็ไม่อยากจะเข้ามา
พี่ก็แนะนำให้ทางออกทางแก้ยังไงเขาเอาหลักฐานไปแสดงแล้วไปว่ากันตรงนั้น
ของคุณกาญจนาครับ
ฮัลโหล ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเพราะเอาแค่นี้แหละ
คือคือถ้าเป็นเรื่องไอ้สัญญาเช่าที่อะไรกันเนี้ยก็ทางทางตำรวจอะ
ครับสารวัตรครับ
ก็ไม่มีอำนาจที่ว่าจะมาบังคับอะไรทางคดีได้นะ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องว่ากันไปตามตัวอักษรที่ศาลสั่งหรือว่าสัญญาเช่าอะไรกันไป
ครับ
ก็ตามนั้นไป
เพราะว่าผมเองอ่ะผมก็ยังบอกอะไรเลยผมไม่อยากจะเข้ามาเลยเพราะว่าถามอะไรก็ยังคุยกัน
ครับสารวัตรครับ
แต่ถ้าไม่มาผมก็ไม่ได้เงินเดือน
เข้าใจ
มากันมา
อ๋อครับครับครับโอเคครับอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาใหม่นะครับ
กองเข้าใจผมป่ะเหมือนผู้กองก็ทุกคนก็ทำ
เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เงินเดือนผมไม่มาก็ไม่ได้เงินเดือน
ก็เข้าใจเข้าใจ
ผมยังตั้งคุยนาเล็กไปทำไมนาเล็กไม่ทำอะไรให้มันถูกต้อง
เอาสรุปแล้ว
คือนาเล็กก็เช่าอยู่แปลงนู้น
สรุปแล้วจะเคลียร์กันยังไงผมจะได้กลับ
ผมก็
ใช่ก็เรา
เพราะมันมัน
อ้าว
จุดประสงค์น้องเขาได้
ดูแล้วมัน
เอา
ยังไง
ฮะ
มันมันจะเกิน
ไม่ใช่ก็คือว่าเราตอนนี้เราไม่ได้รับความเป็นธรรมเราถึงต้องเอาคุณตำรวจมาช่วยเป็นพยานให้หน่อยเพราะว่าเรา
ไอไอไอนะเดี๋ยวนะฟังผมก่อน
อันนั้นมันไม่เกี่ยวกับน้อง
มันไม่เกี่ยวไม่
ตรงตรงนี้คือ
เขา
เกี่ยว
ไอความเป็นธรรม
น้องเขาก็รับจ้างมาเป็นคนเออ
นะต้องฟังผมด้วยผมไม่ได้มา
ใช่คนเมื่อวานไหม
มาเมื่อวานก็มา
ใช่
เมื่อวานยืนอยู่ตรงไหนอะ
เอาอย่างนี้แล้วกันผมสรุปให้เบื้องต้นนะ อย่างนี้มันไม่จบหรอกเพราะมันแค่เอกสารอย่างฟังเอกสารนี่มันเปรียบเทียบกันถ้าอยากจะไปว่ากันต่อก็เอาเอกสาร
ใช่นะ ครับ
ไปให้พนักงานสอบสวนว่ากันโอเคนะเพราะงั้นไม่
ไปที่โรงพักไม่คือตรงนี้ตอนนี้ผมไม่ต้อง
เนี่ยแล้วแนวแนวแนวทางแนวทาง
จบไม่จบไม่จบ แนวทางแก้ไข
ไม่ใช่ผมกำลังคุยกันอยู่เลยเนี่ยว่าจะทำยังไงกันผมยังบอกนาเล็กเลย
อ่ะเนี่ย แนวแนวทางแนวทางของคุณกาญจนาที่นั่นนะอ่ะ
กำลังจะจะตกลงกันอยู่ฮะ
ผมกำลังคุยกันอยู่เลยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผมมานั่งเถียงทะเลาะอะไรกันเลยนะ
ถ้างั้นก็ ถ้างั้นก็เอางี้ละกันก็คุย อ่ะถ้างั้นก็คุยกันไป
ครับครับ
ก็ก็คุยกันตกลง
เพราะว่าถามว่าผมจะไป
เบื้องต้นพอประมาณ
ตกลงอ่ะก็คุยคุยกัน
มีอำนาจอะไรอ่ะผมจะ
เพราะถามว่าชี้ขาดกันไม่ได้หรอก
ให้รู้เรื่อง
อ่าทุกผมจะไปมีอำนาจอะไรตัดสิน
ตำรวจก็ชี้ขาดไม่ได้
อ่าแต่แต่ไอ้ที่อ่าไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่ผมมาเนี่ยเพราะว่าเขามีรับแจ้งมีรับแจ้งว่าเออมีการคุกคามผมก็ต้องมาตามหน้าที่ตำรวจรับแจ้งความผมก็ต้องมา
เพราะผมไม่ใช่เจ้าของแต่ผมมาเป็นคือ อ่าครับ ผมก็เลยงงไงผมก็บอกคือเมื่อวานผมก็บอกเออเดี๋ยวผมเข้ามาก็คืออะไรเงี้ยเขาให้ผมเข้ามาอยู่ใช่ไหมครับมาเอาคนงานมาทำสวนเขาบอกว่าของนาเล็กฝั่งนู้นอ่ะ
แต่ถ้างั้นก็มัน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 ก็ต้อง
เรื่องตรงนี้มันยืดเยื้อ
ถูก
กะกะ
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
มันมัน
ครับ
นะ
มันต้องกับพี่เล็กก็
ครับครับ
คุยกันเองแล้วกันจะจะตกลงกันยังไง
ใช่ ก็ผมไม่ได้มาผมยังนั่งผมจะได้คุยไม่ทำยังไงกันเลย
แต่ตอนแรกมันไม่ใช่อย่างนี้นะ
อ่านะเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องก็นั่งอยู่นี่นะครับลองคุยดูอ่ะ
มาขอดูเอกสารมาจะจะเอารถคืนจะอะไรเพราะรถซื้อหมดแล้ว
อ้าวทนาย อยู่ครับอยู่ครับ
ไม่ ผมมาบุกรุกอะไรผมก็ได้ได้ตัวนี้มาผมผมก็โทรหาเจ้านาย
มาคุยหน่อย
เขาเขาก็มีเขาเขาไม่ได้มาบุกรุก
ผม
ไม่ใช่นี่น้องเขาโทรมาไอ้เขาโทรมา
อะไรเขาก็มีอำนาจมา อ่าครับผมอันนี้
อันนั้นเป็นใบนี่สัญญา
เสียสายใครครับ
คือเอาถ้าเขาไม่ไปแจ้งเขาแจ้งความเท็จสิครับอย่างเงี้ยถูกไหมผมก็ได้รับ
ครับ
หน้าที่มา
ไหนดู
เนี่ยก็คือให้ให้แต่งตั้งให้
ลงรถแล้วอะไรแม่งลงบันทึกหมดเลย
แต่งตั้งให้ผมมาก็ผมถึงบอกนาเล็กก็ทำไมนาเล็กไม่ทำอะไรเรียบร้อย
เขามีหนังสือแต่งตั้งมาครับเนาะเขามีหนังสือแต่งตั้งไว้ให้จากคุณกาญจนา
ผม
ไม่น่าเชื่อเลยแกเนาะ
อะไร อ่าครับ
แล้วไอ้น้องเราเนี่ยมันก็ไม่เข้าเอาเราเลยสักนิด
อืม
โอ้ยทั้งทั้งที่มันเป็นคนในหน้าไปตามคนมาซื้อ
ผมก็ยังเห็นคุยกับนาเล็กเลย
พี่เล็กตรงนี้มันไม่จบหรอกน้องมันไม่จบ
อืมนี่นี่
น้าไม่ใช่
เชื่อพี่
นี่ตำรวจตำรวจเขาก็มาให้แล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเดี๋ยว
ผม น้าน้าฟัง
นี่นะ
อันนี้คุณเป็น
ผมก่อน
โอเค
รถเริ่ม
เป็นเป็น
พี่ฟัง
หมดเลย
ใครครับ
อยู่
ผมกับนาเล็กคุยกันเลยว่าผมจะทำยังไงกันดี
รถของรถไถ
ถูกต้องหาทางออกหาทางออก
เพราะผมก็ลูกจ้าง
อะไรนะครับ
พวกผมเนี่ยก็หาทางออกกันอยู่เลยถามนาเล็กสิผมก็เลยงงอ้าวมาถึงปุ๊บ
แล้วก็มีก็มีพยานไงเรา
คุณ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 เป็นเพื่อนกับใครนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
คุยกฎหมาย
เพื่อนคุณสาธิตครับ
ครับ คุณคุณเป็นเพื่อนกับใครนะ คุณคุณเป็นเพื่อนกับใครนะ อ๋อแต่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 ไม่ได้เป็นเจ้าของที่นะ อ่าอ่าโอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอขอวางสายก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะ
เนี่ยก็โกรธ
เนี่ยผมก็เลยคุยว่าผมจะต้องกินเงินเดือนถ้าผมไม่มาทำ
ครับครับผม
ก็เข้าใจ
ก็เหมือนน้าเนี่
อันนี้
เข้าใจพี่เข้าใจ
ยรับแจ้งมาไม่มาก็คือรับ
อันนี้เขาคือ
เข้าใจ
เลย
อะไร
พี่เข้าใจ
อันนี้
เขาแจ้งหนู
เมื่อวานนี่เอง
หนังสือมอบอำนาจใช่ไหม
เนี่ย ไม่ใช่เขาแจ้งหนูเนี่ยพี่
พี่ได้ลงแค่ประจำวันหลัก
ให้ผมให้บันทึกประจำวัน
ขอลง
ฐาน
ว่าผมเป็นใน
บันทึก
เออ
เป็นผู้จัดการมาไงครับน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีหมายสารมา
เขาเขาลงบันทึกที่ที่แหละที่แถวโรงเรียนหนูยังไม่รู้เรื่องเลย
ก็ใช่เมื่อวานเนี่ยผู้กองเนี่ยครับรับแจ้งอยู่
เมื่อวานเนี่ยเขาแห่กันมาเนี่ย
ไม่ใช่หรอกคือตรงนี้ถ้าถามว่ามันต้องก็ไล่กันไปอะนะก็ต้องให้พนักงานสอบสวนว่าการรวบรวมหลักฐานนะโอเคเพราะว่าอย่างพวกพี่มาก็คือเฉพาะไม่อยากเกิดเหตุไม่ไม่ทะเลาะกันแค่นั้นเอง
ก่อนก่อนหน้านี้เขามีการแจ้งเตือน
อ๋อไม่ได้ทะเลาะ
เออ
อะไรมาก่อนไหม
ใครจะไปคิดแต่เราบ้านเราเราอยู่มาแล้วก็ต้องมาเช่าเนี่ยใครไปคิดเนี่ย
อะไรนะครับ คือมันเรื่องของเรื่องเนี่ยเราไม่คิดว่าแกเนี่ยจะร้าย
ไม่ใช่คือ
เออ
ขนาดนี้
คือเอาเอา
ไอ้ตรงนั้นคือ
พูดกันตรงๆใจดำอ่ะ
พี่เล็กเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของกระบวนการของพวกพี่
ใช่